สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพาพวกท่านย้อนอดีตไปในช่วงของกษัตริย์ลาดิอุส เป็นกษัตริย์แห่งเปอร์เซียในช่วง 549 ปีถึง 486 ปีก่อนคริสตศักราช ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลย กษัตริย์ดาริอุส คือกษัตริย์ที่เป็นหนังตำนานของชาวเปอร์เซีย เพราะว่าพระองค์เนี่ยได้ขยายพื้นที่อิทธิพลและอำนาจของเปอร์เซีย ไปมากกว้างขวางหลายแห่ง ทำให้อาณาจักรเปอร์เซียนั้นเป็นอาณาจักรที่มีอิทธิพลมากที่สุดในยุคโบราณเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีความสามารถในการบริหารบ้านเมือง ให้ชาวเปอร์เซียเนี่ยมีชีวิตดีอยู่ดีและพัฒนาเป็นอย่างมาก แต่ว่า ก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะว่า พระองค์นั้นมีความเด็ดขาดกับการลงโทษผู้กระทำผิด เหตุการณ์เริ่มขึ้นโดยที่ มีผู้พิพากษาคนหนึ่งที่มีนามว่าซินนเนส ได้ทำการทุจริตและรับสินบนมาจาก ผู้ที่ต้องการให้ เปลี่ยนแปลงการตัดสินของศาล และเมื่อเรื่องนี้ ไปถึงหูของกษัตริย์ดาริโอส ทำให้พระองค์เนี่ยโกรธเป็นอย่างมากและสั่งให้มีการสอบสวนทันที และเมื่อทราบว่า ผู้พิพากษาคนนั้นทำผิดจริง กษัตริย์ดาริโอส จึงสั่งให้มีการประหารชีวิตโดยทันที เพราะถือว่า ผู้ที่ทำงานให้กับกษัตริย์ ไม่ควรที่จะทำงานเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตังค์ตัวเอง อดีตผู้พิพากษาคนนั้น ถูกนำเข้าลานประหารในวันต่อมา โดยการจับขึงไว้บนไม้ และมัดแขนขาไม่ให้ดิ้นหนีไป จากนั้นเพชฌฆาต ก็กวาดมีดที่คมกริบ ตั้งแต่ช่วงใต้คาง ไปจนถึงช่วงท้อง ผู้พิพากษาคนนั้นดิ้นด้วยความทรมาน หลังจากกรีดมีดจนไปถึงช่วงอวัยวะเพศ เพชฌฆาตก็ทำการตัดมันออก และเฉือนสับหนังของนักโทษคนนั้น เป็นเวลานานกว่า 20 นาทีจนกว่าเขาจะสิ้นใจตาย พอเสียชีวิตเพชฌฆาตก็ทำการ ถลกหนังของเขาออกมาทั้งหมด และนำไปฟอกหนัง เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการทำเก้าอี้หนังมนุษย์ ส่วนเก้าอี้หนังมนุษย์นั้น เป็น ของใช้สำหรับผู้พิพากษาคนถัดไป และที่น่าตกใจมากก็คือ คนที่มาทำงานเป็นผู้พิพากษาคนต่อมาจากเขาคนนั้น ก็คือลูกชายแท้ๆของผู้พิพากษาคนก่อน นั่นทำให้เขาต้องนั่งทำงานในโต๊ะและเก้าอี้ที่ทำจากหนังของพ่อตัวเองไปตลอดจนชั่วชีวิต ถือเป็นเรื่องราวที่โหดร้าย แต่ก็เด็ดขาดสำหรับผู้ที่กระทำผิดมากเลยนะครับในยุคนั้น ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีรายการ Short เพิ่มมาอีกหนึ่งรายการ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาตรีสวัสดิ์แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันครับ